สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
คือตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้ามาบ้านเนี่ยบีมชอบฟังแบบแนว easy listening ด้วยแล้วก็แนวแบบแอบซึ้งๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้าง sensitive กับสิ่งที่แบบเป็นชีวิตปัจจุบันอยู่ในบ้านอาจจะแบบพอฟังเพลงแล้วอาจจะเห็นแบบบีมน้ำตาไหลแบบเพราะบางเพลงมันแบบพอบีมฟังแล้วแบบมันนึกถึงย้อนเรื่องเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชอบอีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแบบ dance กระจายเลยแต่จะเป็นพวกแบบเกาหลีอะไรอย่างนี้เพราะว่า ด้วยเราที่แบบอยากที่จะเป็นแบบนั้นด้วยแล้วก็พอเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยมันเหมือนว่า inspiration มันยิ่งแบบเฮ้ยมันยิ่งใช่ตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอเราได้รับโจทย์แล้วเนี่ยมันพอยิ่งเป็นเพลงเต้นนะครับมันจะทำให้เราอยากที่จะทำมันจริงๆเพราะว่าแบบด้วยเราด้วยครับที่ร้องไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนว่าเพลงเต้นมันจะแบบมันจะเป็นแนวเพลงที่ไม่ร้องไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับแนวที่แบบร้องแบบช้าๆเนิบๆอินกับอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยครับมันทำให้เราเฮ้ย มันใช่แล้วแหละเพลงเต้นเพลงแนวเต้นเพลงแบบร้องค่อนข้าง medium ถึง fast อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งหนึ่งครับที่แบบได้ค้นพบในบ้านจริงๆว่าเราแบบเป็นแนว pop dance จริงๆครับ
คิดเอาไว้สินะว่าฉันจะดีใจที่เธอยังมีเยื่อใยมาหากันอีกครั้ง
ก็ คิดนะครับว่าแบบถ้าเราได้ออกซิงเกิลจริงๆเราก็น่าจะได้เป็น pop dance จริงๆครับเพราะว่า ด้วยการร้องเพลงของเราเนอะแล้วก็ด้วยทักษะการเต้นก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อย <laughs> ครับก็เลยทำให้แบบเฮ้ย มันใช่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ซิงเกิลของเราน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะพี่เขาก็คงเห็นว่าในบ้านเราเป็นยังไงแล้วก็ลักษณะนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยนิสัยของเราน่าจะเป็น pop dance แบบขี้เล่นกวนๆก็ได้ pop dance จริงๆครับแล้วก็เป็นเพลง medium ถึง fast จริงๆครับก็แบบเหมือนว่าได้แบบเฮ้ยมันเป็นตัวเราจริงๆอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับที่ได้เพลงนี้แล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่คือก็เป็นตัวบีมเหมือนบีมอยู่ในบ้านจริงๆครับเหมือนเป็นเรื่องความรักอะไรอย่างนี้มันเหมือนว่า มันเหมือนพูดถึงเหมือนแบบร้องให้เบลยังไงก็ไม่รู้ เรามาง้อเขาอะแล้วแบบ เธอคิดเหรอว่าเราแบบจะคืนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราเพิ่งออกมาจากบ้านด้วยมั้งครับแล้วเหมือนว่าเราก็แบบเคยโกรธกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีวีคหนึ่งที่แบบเราก็เหมือนแบบ เขาก็โกรธเรามากอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยอยากจะง้อให้เขาดีอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นแฟนหรือว่าอะไรแต่คือแบบก็เหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเคยทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเฮ้ยเพลงนี้มันเหมือน ง้อเบลหรือเปล่าเงี้ยเพราะว่าเพลงเนี้ยมันเป็นอารมณ์แบบ งอนแล้วก็ขี้น้อยใจแล้วก็ง้อเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Let's go คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าฉันจะคืนดี ที่เธอกลับมาวันนี้ ก็มั่นใจแล้วใช่ไหม คิดเอาไว้สินะ ว่าฉันต้องละลาย และหัวใจจะอ่อนอย่างทุกครั้ง
เพลงของน้องบีมเพลงนี้เป็นเพลง สนุกสนุกครับเนื้อหาสาระก็คงคือเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับเป็นความรักของ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็คือมีงอนกันบ้างมีง้อมีอะไรกันนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือ น่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวเพลงซึ่งมันเต้นได้มันเป็น dance นะครับ sound มันก็จะออกเป็นแบบเขาเรียกว่าตืดๆหน่อยมันจะสนุกสนุกนะครับ คือดูๆแล้วบีมเขาน่าจะเหมาะผมก็เลยทำดนตรีลักษณะแบบนี้ออกมา โอเคอันนี้เป็นร้องแบบมี power สูงลองร้องอีกแบบหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ลองร้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ร้องแบบเล่นๆทีเล่นทีจริง
ได้ครับ
คือประมาณว่า อันนี้มันแบบว่าอันนี้มันมาเต็ม
อืม
นะ ลองสูว่า แบบว่าคือแบบว่าเหมือนประมาณว่าอะไรเงี้ยแบบมาหวานมาผ่องมาตาใสแก้มป่องคือร้องแบบน่ารัก
อ๋อ อ๋อได้ครับ
ร้องแบบน่ารัก
คิดเอาไว้สินะ ว่าฉันต้องละลาย และหัวใจจะอ่อนอย่างทุกครั้ง แบบว่ามาหวานมาผ่องตาใสแก้มป่อง
อ่า
เป๊ะเลย
ถูกเลยร้องแบบนี้
ครับ
ร้องเหมือนพี่เบิร์ดร้องอ่ะเวลาพี่เบิร์ดร้องเขาจะมีสดิ้งสดิ้งสดิ้งอะไรของเขาคือถึงแม้บางทีเรา
ครับ
ฟังเขาร้องเนี่ยถ้าเราบางทีแบบถ้าเราไม่ได้ถึงอายุเขาเนี่ยเราก็จะไม่คิดว่าเขาอายุขนาดนั้นเลยนะเพราะวิธีร้องเขาสื่อสาร
ใช่ครับ
เขาร้องน่ารักอ่ะ
ครับ
เออแต่ใช้วิธีเดียวกับพี่เบิร์ดร้องอ่ะเออ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็จะครับ
Let's go คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าฉันจะคืนดี ที่เธอกลับมาวันนี้ ก็มั่นใจแล้วใช่ไหม คิดเอาไว้สินะ
ล้นแน่นอน ครับ
ว่าฉันต้องละลาย และหัวใจจะอ่อนอย่างทุกครั้ง
สำหรับ น้องที่ประสบการณ์ พูดง่ายคือน้อยมากในเรื่องของสตูดิโอผมว่าเขาทำได้ดีนะสำหรับครั้งแรกครั้งที่สองอะไรเงี้ยครับตั้งใจมาก <laughs> บางทีมากไปจน เหมือนเขาจะเกรงก็เลยต้องบอกเขาบอกเหมือนให้ผ่อนคลายต้องมีหลอกล่อให้เขารู้สึกว่าเขา สบายขึ้นโดยซ้ำไป
คิดเอาไว้ใช่ไหม ว่าฉันจะยอมฟังสิ่งที่เธอจะบอกอย่างวันนี้ ในวันนี้
ในวันนี้
เสียดายร้องผิด
คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าฉันจะยอมฟังสิ่งที่เธอจะบอกในวันนี้
โอเค ดีนะครับดีมีนี้ท่านเองที่ระวังตรงปลายๆมันจะ เรียนนิดนึง โอเคเอาแบบนี้อีกนะ
ครับได้ครับ คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าฉันจะยอมฟังสิ่งที่เธอจะบอกในวันนี้
ขออีก take สุดท้ายอันนี้ take นี้เอาเวอร์เวอร์อีกหน่อย ลองดู
ครับ
คิดเอาไว้ใช่ไหมว่าฉันจะยอมฟังสิ่งที่เธอจะบอกในวันนี้
นี่ดีนะนี่ดีเลย
อันนี้ดี เยี่ยมเลย take นี้ดี
อันนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เข้าห้องอัดครั้งแรกก็ ตอนแรกเคยอัดแล้วนะครับที่เพลงธีมอะครับรู้สึกว่าตอนนั้นแบบเราตะโกนแข่งอย่างเดียวเลยวันนี้ก็ร้องแบบเบาๆร้องแบบให้ได้ feeling ครับ ก็โอเคครับดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเยอะ ตื่นเต้นมากครับ แบบกลัวว่าท่อนไหนมันจะดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบรบกวนพี่เขาเยอะไปหน่อย
ผมว่าอันเนี้ยเพลงเนี้ยน่าไปดูโชว์มากกว่าคือถ้าเกิดว่า ระบบแสงเสียงมันเอื้อกับหมายถึงว่าพอทำเพื่อ ทำมาเป็น match พร้อมกับดนตรีเนี่ยผมว่าเพลงนี้น่าจะเต้นกันได้หมดทั้งฮอลนี่คือจุดเด่นของมัน
แบบว่ามาหวานมาผ่องตาใสแก้มป่อง เป๊ะเลย แบบว่ามาอ้อนมาออดน่ารักน่ากอด เหมือนเคยอย่างนี้ก็ยอมจัดมาเต็มเต็มก็แบบมาตาต่อตาจะหนี้จะหลบได้ไง ได้แต่ยอมยอมแค่อยากเอาใจต่อใจแต่ขอช่วยจำให้หน่อยพรุ่งนี้ฉันจะไม่ยอมอย่างนี้ก็ยอมจัดมาเต็มเต็มก็แบบมาตาต่อตาจะหนี้จะหลบได้ไง ได้แต่ยอมยอมแค่อยากเอาใจต่อใจแต่ขอช่วยจำให้หน่อยพรุ่งนี้ฉันจะไม่ยอม